การภาวนาก็บอกแล้วมีสติรู้ลม หายใจอยู่นั่นก็เรียกว่าภาวนาเท่านั้น ก็ต้องรู้จากว่าลมหายใจมันคืออะไร ฟังบ่อยๆมันจำได้ไหมล่ะ ฮะ ลมหายใจคือ กาย กายละเอียดกายใน จิตอาศัยอยู่ในลมเรียกว่าใจ ลมหาย ออกมาเนี่ยหายไป ใจไม่หายด้วยนะมันอยู่นี่ ลมหายใจ เพิ่นเอ่ยว่าลมหายใจ ถ้าว่าลมหายใจเหลืออยู่ มันเน่าเข้าใจว่าไงเนี่ย เล่ว่าสั้นๆคือโรงพยาบาลนี่แหละเห็นว่าโรงพยาบาลมันโอ้มันเน่า โรงพยาบาลมันก็หัว พระองค์นี่มันลมหาย ไปในอากาศ ใจเหลืออยู่ที่นี่ ฟังออกไหมล่ะ ฮะ ใจหายไปด้วยไหม ฮะ ถ้าใจหายไปด้วยคนตาย ใจไม่หายหายไปแต่ลม ลมหายใจเหลืออยู่ จึงเรียกย่อๆว่าลมหายใจ นี่เราออกจากสมาธิใหม่เราย้อนจิต ทำไมพระองค์จึง มาเรียกว่าลมหายใจ ก็มาได้ใจความว่าอ๋อ ลมหายไปในอากาศ เวลาลมออกมาใช่ไหม แต่ตัวใจ ไม่หายด้วยมันมาทิ้งซากศพอยู่นี่ ชั่วขณะหนึ่งเรียกว่าตาย ตายชั่วขณะนั้นเรียกว่าขณิกะมรณัง ภาวนาก็มีเท่านี้มีสติรู้ลมเห็นเราอยู่ เราคืออะไร ฮะ เราคือไผ นั่งเอียดเปียดอัดปาเจ้าเนี่ย ฮะ เราคือรู้ได้ยินหรือยัง อาศัยอยู่ไหน อาศัยอยู่ในลมหายใจนี่นะรู้ลมก็เห็นเรา เพราะว่าเราอยู่ในลม ก็เรียกว่าภาวนา นี่ท่านเรียกว่าอานาปานสติ มีสติรู้ลมหายใจอยู่ เข้าออกอยู่ก็เรียกว่าภาวนา ไม่ได้ไปทำอะไรยาก วิตก วิตกยกจิตขึ้นสู่ อารมณ์ ในที่นี้เราเอา ลมหายใจเป็นอารมณ์เป็นเครื่องรู้ของจิตได้ยินไป วิตกคือเอา ยกจิตไปรู้อยู่กับลมหายใจ นี่จิตนี่ลมเห็นว่าเนี่ย เพราะนี่ วิตก วิจารณ์ก็วิจารณ์ดูลมเข้ายาว ให้ ไม่ให้ขาดกันนะ ยาวมาสุดไหน มันปัสสะออกมา ตามันมาทิ้งอยู่เนี่ย เข้าใจไหมมันทิ้งไว้ขณะหนึ่ง แล้วลมใหม่เข้าไปอีกเกิดนี่ขันธ์ห้า ว่ามันเกิดเมื่อสุดนี่ลมไปพุ่นจิตว่าไปนำบ่ได้เลยยังเห็นบ่ล่ะ ฮะ จิตต้องนำลมไปหอดลมไปใส่จิตไปนำอยู่หัน ที่มันบ่ได้เลยเวลาลมเข้าไปนี่ ที่ขั้นเอาจิตนำลมไปก็มัน ปล่อยให้ลมไป จิตมันอยู่รอบมันนี่เข้าใจไหมล่ะ ตามมาปัสสะแปลว่าออก ออกมาค้นอยู่นี่ ขณะหนึ่งก็รู้ เข้าไป ถ้าทำอย่างนี้ได้5 นาทีก็ได้ขณิกะสมาธิแล้ว10 นาที20 นาทีก็ได้อุปจารสมาธิ ง่ายๆนี่ เข้าใจเนี่ยบ่คำบอก เข้าใจบ่เอาลมหายใจเป็นหลักได้ยินไปไหม เอาสติเป็นเชือก ผูกจิต ไว้กับหลัก ลมหายใจคือหลัก ผูกจิตไว้กับหลัก หลักอย่าให้โค่นได้ยินบ่ ลมหายใจให้เห็นลมหายใจอย่างนี้คันบ่เห็นลมหายใจก็หลักโค่นแล้ว บ่เห็นลม บ่รู้ลมบ่เห็นลม หลักโคน เชือกตัวสติยังให้ขาด เนี่ย หลักยังให้ล้ม แล้วก็ผูกจิตไว้กับ หลักกับลมหายใจได้ ก็เป็นอันว่า เราก็ได้สมถะเท่านั้น ง่ายว่าอย่างนั้น วิตก วิจารณ์ดูลมเข้ายาวออกยาวลมหยาบละเอียดลม ปานกลางลมสุขุมลมประณีต ต้องรู้ว่าลมหายใจคือกาย กายใน จิตอาศัยอยู่ลมเรียกว่าใจ กายกับใจก็ อยู่ด้วยกันใช่ไหม สูดลมเข้าไปก็ใจกับ ลมก็ เข้าไปเรียกว่าเราเกิดนี่ เห็นเราเกิดไหมล่ะทีนี้ ลมออกมาก็เรียกว่า เราตาย วันหนึ่งวันหนึ่งเราก็เกิด แก่ ตาย เกิด แก่ตาย หมุนอยู่อย่างนี้ เป็นวัฏจักรเป็นวัฏสงสารอยู่อย่างนี้ เมื่อผู้ใดดับวัฏสงสารได้ ผู้นั้นก็เห็นพระนิพพาน เนาะยากกว่าวัน พระนิพพานไม่ใช่ไง ขันธ์ห้ามันบังลมมันบังพระนิพพานเอาไว้ได้ยินไหมล่ะ ดับขันธ์ห้าได้ก็เห็นพระนิพพาน มันมาดับขันธ์หยาบหยาบเน่าเน่านี่เนี่ย ดับขันธ์ละเอียด ขันธ์ละเอียดคืออะไร ฮะ พูดเข้าใจว่าอะไรว่า คือลมหายใจ รูปธรรมนามธรรมคือลมหายใจ ลมหายใจนี่แหละคือตัวเรา ตัวเรานี่แหละคือขันธ์ห้าตัวเราเนี่ยคือวิญญาณ ดับวิญญาณได้ดับตัวเราได้ ก็เห็น ดับวัฏสงสารได้ก็เห็นพระนิพพาน อามิตภา ว่างสว่างผ่องใส ครอบโลกเรียกอามิตภา ง่ายๆนั่นเอง อามิตะไม่มีประมาณคำนวณไม่ได้ อาภาแปลว่าแสงสว่าง อามิตตพุทธอามิตตยุนี่ อารมณ์พระนิพพาน มื้อนี้วันพระ พากัน ภาวนาเด้อมื้อนี้เด้อ นอกจากผู้ใดจำเป็นจะไปคุณอยากไปก็ไป วันพระเอา ภาวนาให้จิตสงบ แนมลมหายใจนะ จิตกับลมแนบสนิทหูจักแนบกันก็ยังแนบนุ่งสิสนิทกันนุ่งสิ ไปใส่จิตกับลมก็แนบกันเข้าออกเข้าออกไป อย่าให้ขาดบักขาดตอน เพื่อสติมันก็วิ่งหนีตั้งสติไหม ผูกไหมอีกโยมสัน ผูกไหมอีกโยมสัน เดี๋ยว ท่านต้นเอาอันนี้ไป